สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความเข้าอกเข้าใจ การมีจิตใจที่ดีงามนะคะ มีความอ่อนโยน มีความเมตตาใจดีนะคะ กับสรรพสิ่งหรือว่าคนรอบข้างมากขึ้น การงานนะคะ สัปดาห์นี้ไม่เน้นมีปากเสียงกับใครนะคะ มีความพอใจในสิ่งที่เป็น หรือหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมายหรือว่ารับผิดชอบอยู่ ชาวสิงห์ยังพร้อมช่วยเหลือนะคะ คนรอบข้าง ช่วยกันจัดการคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะ ด้านการงานได้อย่างดี ส่วนท่านที่ทำเรื่องของสายศิลปะนะคะ งานบันเทิง งานออกแบบสร้างสรรค์ ความสวยความงามสายบริการท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ก็ไปได้ดีในสัปดาห์นี้ การเงินนะคะ ดึงดูดมากขึ้น ให้ใช้เงินทองอย่างคุ้มค่านะคะ ไม่ฟุ่มเฟือย รู้คุณค่าของเงิน แล้วก็มีความพอใจในสิ่งที่เป็นนะคะ ก็ทำให้สัปดาห์นี้ราบรื่นสบายใจ ด้านสุขภาพนะคะ มีความสมบูรณ์พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะเกี่ยวกับการเสริมสวยเสริมหล่อดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็จะดึงดูดความรัก บางท่านก็ดึงดูดจากการเดินทาง ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร ช่วงนี้เกี่ยวกับความเรียบง่ายนะคะ เข้าใจกันเป็นอย่างดีสำหรับชาวสิงห์ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ